ไม่สำเร็จให้รู้ไปจริงไหมครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเห็นว่า Success More คือโอกาส ผมเห็นแสงสว่างที่ Success More ครับ เพราะทุนของธุรกิจนี้ไม่ใช่เงินครับ ทุนของธุรกิจนี้คือรายชื่อครับ ผมคิดอยู่กับตัวเองนะครับว่าถ้าระหว่างหาเงินมาทำธุรกิจกับหาคนมาทำธุรกิจ ผมว่าหาคนย่อมง่ายกว่าหาเงินจริงไม่จริง คนในหมู่บ้านเราก็เป็นคนจริงไหม คนที่อยู่ในห้างเป็นคนไหม คนที่ขับรถเป็นคนไหม ผมก็เลยเอากระดาษ A4 2 แผ่นครับ เขียนรายชื่อคนที่ผมจะชวนครับ ออกมา 100 คนครับ ที่จะไปชวนเขา ผมไม่คิดเยอะไม่คิดมาก ไม่คิดแทน เพราะผมเอาโอกาสไปให้เขาครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เริ่มต้นชวนคนครับ ออกไปส่งต่อความเชื่อมั่นครับ ออกไปบอกเล่าว่าตอนนี้มี Success More เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วนะ ผมมีความเชื่ออย่างนี้ครับว่าใครที่ตัดสินใจลุย Success More กับผม คุณจะเป็นคนโชคดีที่สุดในโลกครับ